Long Time No Song Concert สวัสดีครับ 2024 ดำเนินมาถึงช่วงกลางปีจนได้นะ จริงเป็นวาระที่หลากหลายมากเลยนะ นี่คือคอนเสิร์ตใหญ่คอนเสิร์ตเดียวครั้งที่ 2 ในชีวิต ในรอบหลายปีครับ เว้นมาหลายปีจน มาถึงวาระของ Long Time No Song เกิดเหตุการณ์ขึ้นมากมายเลย เพราะนี่คือการปิดอัลบั้มที่ 5 ในชีวิตด้วยนะครับ นั่นคือ Long Time No Song เสร็จแล้ว 10 เพลง เดี๋ยว 2024 คลิปหน้าเดี๋ยวผมจะมาเล่าให้ฟังทีละเพลงว่าแต่ละเพลงเกิดอะไรขึ้นบ้าง แล้วเดี๋ยวผมอยากทำ Live Session ที่เป็นแบบเรียบเรียงเป็นอะคูสติกหรืออะไรอย่างเงี้ยทั้ง 10 เพลง แต่อันนี้เราเล่าเรื่องคอนเสิร์ตก่อนนี่มันอยู่ในช่วงของการเตรียมตัว เตรียมการ แล้วก็เตรียมซ้อมพรุ่งนี้จะเป็นวันซ้อมวันแรก แม่ถามนะว่าทำไมดูไม่ตื่นเต้นเหมือนตอนเล่นอโลนเวร่าคนดีสีขาวจ่องผมว่ามันไม่ใช่ไม่ตื่นเต้น มันตื่นเต้น แต่ว่ามันกลายเป็นอารมณ์มันเปลี่ยนมันกลายเป็นแบบอารมณ์มันเป็นอยากเล่นมากกว่า อยากให้ถึงวันน่ะถึงรู้นะว่ามันอีกแบบเนี่ยอีกประมาณ13 วัน 14 วันเนี่ยถึงวันเล่นละแต่อยากให้ถึงวันแล้วก็อยากซ้อมแล้วก็อยากเล่นแล้วก็อยากเจอคนเข้าไปดูใน The Concert ก็ตามที่แบบโหขอบคุณมากนะครับ ทุกบัตรที่ซื้อมาขอบคุณจริง ถึงแม้ว่าจะมีรอบบ่ายที่เป็นรอบ Charity กับทางโรงพยาบาลตำรวจก็ตามแต่ผมรู้สึกว่าโอเค เหนื่อยหน่อย แต่ว่าผมมั่นใจว่าร่างกายกูไหวว่ะเพราะว่าใจเรามันได้อะมันพองโตที่อยากจะเล่นคอนเสิร์ตนี้มากเลย ความสบายใจหนึ่งที่ผมได้มาแล้วกันนะนอกจากอัลบั้มของตัวเอง Long Time No Song จะปิดเรียบร้อย master ทุกเพลงเรียบร้อย นะครับ ทีมที่ทำเรื่องเกี่ยวกับ ภาพปกต่างๆนานาเนี่ยก็จะเป็นทีมของพี่เป๋ง Document น้องแก้ม แล้วก็จะมีทีมงานพี่เป๋งด้วยนะ ทีมเนี้ยก็ช่วยผมอย่างเต็มที่ทำมาตั้งแต่จักรวาลชุบแป้งทอด นิมมาน คนที่ไม่ใช่บางอสูรให้ก็ว่าเสือก คนข้างๆและคดีฆาตกรรมในห้องปิดตายก็ถูกคลี่คลายด้วยรอยยิ้มของเธอ แล้วก็ทุกเพลงอีก 5 เพลงหลังจากนี้ก็จะเป็นทีมนี้แหละที่เราถ่ายภาพถ่ายโปสเตอร์ถ่ายปกซิงเกิล กันไว้หมดแล้ว แล้วก็สุดท้ายก็ยังมีโปสเตอร์คอนเสิร์ตที่ไอตัวห่อพลาสติกที่ทุกคนเห็นนั่นแหละ แล้วก็ตัวที่เป็นเหมือนคือผมให้ก็อยากได้ reference แบบผมชอบ Dr. Stone นะช่วงหลังแบบเหมือนคนที่มันติดอยู่ในหินมานานๆอ่ะมันออกมาแล้วก็ได้ทำเรื่องบางเรื่องที่มันแบบสำคัญอ่ะ ก็เลยคิดว่าเอ้ยเรานี้แหละเป็นรูปปั้นบางอย่างอะไรเงี้ยครับอันนี้คือทีมที่เป๋งทำนะครับก็ขอบคุณมากๆเลยนะครับผมว่าทุกครั้งเวลาผมจะทำคอนเสิร์ตใหญ่คอนเสิร์ตเดี่ยวเนี่ย ผมมักจะเชื่อมั่นในทีมงานเสมอ ทีมที่ผมทำงานด้วยกันในรอบนี้ถือว่าทีมเทพแล้วกันอีกทีมหนึ่งที่มีคุณค่าและมีบทบาทต่อการทำงานของผมมาตั้งหลายอัลบั้มหลายปีแล้วก็คือพี่พลหุยก็มาช่วยทำด้วยนะครับความสวยงามบนเวทีต่างๆนานาที่คนจะได้เห็นในวันจริง ก็จะเป็นพี่พลหุยนะครับซีนต่างๆใน sequence ต่างๆสคริปต์และการเรียงบทเพลงเนี่ยอันนี้ก็ทีมเทพเหมือนกันก็เป็นแอนี่ก็ทำงานกันมาตั้งแต่3แยก4แยกจนมาถึงวันนี้ผมก็เลยบอกว่าแอเฮ้ยถ้ามีคอนเสิร์ตต้องมึงว่ะถัดมาครับอีกทีมหนึ่งที่ขาดไม่ได้เลยคือ Music Director อันนี้ต้องขอบคุณเหมือนกันจากใจเลยงานยุ่ง งานชนงานเบียดอะไรก็ตามแต่ว่ามาทำให้นะครับขอบคุณมากทีมเจนพัฒนะครับแล้วก็ Deep Eye Production นะครับเป็นโรงงานนรกที่ทำคอนเสิร์ต เยอะมากเจนก็เป็น Music Director เป็น Producer ที่ เรียกว่ามือฉมังของยุค 2024 นะขอบคุณมากเลยนี่เห็นไหมว่าเราไล่เรียงกันมาทีมมันเริ่มแบบสมบูรณ์แบบแล้วนะโดยที่เราโอเคสารตั้งต้นมันคือตัวผมด้วยคือ Spicy Dish ด้วย แล้วก็ภูมิจาก Spicy Dish ก็เป็นเพื่อนรักกันที่แบบพยายามผลักดันงานนี้ให้ ไปสู่ปลายทางที่ดีที่สุดนะครับแล้วก็ยังมีอย่างเรื่องง่ายๆที่ยาก <laughs> ใช้คำว่างี้นะเรื่องง่ายๆที่มันยากคือเรื่องที่ผมทำไม่เป็นเลยคือเรื่องเสื้อผ้าสไตลิสต์หรืออะไรเงี้ย ผมก็คิดถึงแน่ๆคนเดียวที่ผมนึกถึงเลยก็คือพี่สิทธิ์ ด้วยรู้ครับหินมันค่อยๆแตกออกมาแล้วไอ้คนเนี้ยมันก็ออกกลับมาทำ
กลับมาอยู่ในยุคนี้
มาฟื้นฟูให้กลายเป็นอาณาจักรวิทยาศาสตร์เหมือนเดิม ผมก็เลยคิดว่าอันนี้มันคือ long time no con ไอ้คนเนี้ยมันจะแต่งชุดเมื่อตอนนั้นแหละ
วินเทจ
ใช่ครับชุดแรกซึ่งแบบเมื่อกี้มันแปลว่าวินเทจไหมครับแบบ
มันยังอันนี้ก็ถือว่าสมัยใหม่อยู่
ใหม่เกินไป
ยังใหม่เกินไปมันอยู่ที่กิมมิคเราต้องใช้มัน เนี่ยเล่ามาอย่างเงี้ยอย่างที่จะค่อยๆหาว่าวินเทจเนี่ย
ผมรู้สึกว่า
สัจธรรมมนุษย์
งานศพกับคอนเสิร์ตเป็นเรื่องเดียวกัน คือเป็นอีเวนต์สำคัญของชีวิต หน้าต่างคล้ายๆกันเก้าอี้มันจะว่างๆอยู่แล้วคนก็มานั่งเต็มๆจากพระสวดก็เป็นคนร้อง เนื้อหามันคือผมอยากให้ทุกคนมาเจอกันอีกครั้งหนึ่ง แล้วก็มาทำอย่างเดิมเหมือนกันมา enjoy กันแค่นั้นเลยครับ เดี๋ยวผมส่งเพลง master ทิ้งไว้ให้
แค่พูดก็จบ จบในสัจธรรมพอเราพูดแบบนี้มันแอบเขินตัวเองเบาๆว่าเฮ้ยทำไมกูต้องพูดสัจธรรมวะ แต่จริงๆแล้วมันเป็นสิ่งที่ทุกคนมันต้อง เราโตมาพอที่จะต้องพูดต้องไม่เขิน อ่ะวัดตัวลูก
ครับผม 27 Friday 27 November 27 อะไรก็ตาม คือเป็นเหมือนเสื้อผ้าที่ผมใส่แล้วผมรู้สึกมั่นใจอ่ะบนเวทีอ่ะเมื่อวานได้รับสายโทรศัพท์จริงอ่ะ2คนหนึ่งก็คือพี่สิทธิ์อยู่ญี่ปุ่น แล้วก็โทรกลับมาถามผมว่าแบบอยากได้แบบไหนลุคแบบไหนให้แวะมาที่ร้านหน่อยนะมาเดี๋ยวมาวัดตัวกันมา fitting กันมาดูสิ่งที่เป็นไปได้ที่สุดของว่านในวัย 39 ขวบ แล้วให้มัน sync กับตัวบทเพลงในอัลบั้ม Long Time No Song ด้วย ถ้าเพลงไหนที่มีเรื่องราวเสื้อผ้าจะทำง่ายขึ้นโอ้โหนี่เป็นแบบสิ่งที่ผมรู้สึกว่าจริงๆมันมากกว่าการตัดเย็บและพอดีตัวนะ ถ้ามันเล่าเรื่องได้ด้วยมันสอดคล้องไปกับเพลงและแขกรับเชิญได้ด้วยเนี่ย มันจะยอดเยี่ยมมาก อีกคนที่โทรหาผมเมื่อคืนนะครับ ก็คือครูอู๋เปรมจิตนะครับ อาจารย์สุดที่รัก เพราะว่าใน part คอนเสิร์ตเนี่ย มันก็จะอาจจะต้องมีการเคลื่อนไหวร่างกายบ้าง ไม่ใช่แบบมายืนร้องเพลงกันอย่างเดียว ชื่อเดียวที่ผมพูดขึ้นมาในห้องประชุม Spicy Disc ก็คือ ถ้าจะต้องมีการเต้น ถ้าต้องมีการเคลื่อนไหว ขอให้เป็นครูอู๋เถอะครับ เพราะว่าผมรู้สึกว่าทีม D-Dance แล้วก็ครูอู๋ทำงานกับผมมาตั้งแต่ผมยังแบบ 20 ขวบอะจนถึง 39 ขวบแล้วอะฉะนั้นเนี่ยผมว่าฝากความเป็นไปได้ไว้กับทีมครูอู๋ดีกว่า ครูอู๋ก็บอกว่าโอเค งั้นเราจะมาทำงานชิ้นนี้ให้ยอดเยี่ยมกันในเวลาที่อาจจะไม่ได้มากมายนะครับ ยังไม่ได้เอ่ยถึงแขกรับเชิญนะครับ แขกรับเชิญทุกคนเนี่ย โอ้โห สำคัญและสำคัญโคตรๆมากๆนะครับ มีหลายท่านที่ผมแบบดีใจปิติหัวใจมากที่มาคนดูคงเห็นแล้วแหละว่าในโปสเตอร์ก็บอกไปแล้ว พี่เจี๊ยบพี่แต่งเฉลียงอย่างนี้ก็ให้เกียรติมาในงานนี้ด้วยนะครับ เพราะว่าในอัลบั้ม Long Time No Song เนี่ยก็จะมีเพลงดาวเทียมที่ผมได้ร่วมร้องกับพี่เจี๊ยบ แล้วก็พี่แต่งเนี่ยมาเป่าคลาริเนตให้ด้วยนะครับ อันนี้ก็คือ guest หนึ่งที่แบบดีใจมาก แล้วก็ No One Else นะครับที่เราทำเพลงด้วยกันแค่เพลงเดียวเองคือแล้วคดีฆาตกรรมในห้องปิดตายอ่ะแล้วผมรู้สึกว่า ถ้าจะมีแบบคนในค่าย Spicy Disc สักวงหรือสักเบอร์หนึ่งอ่ะผมอยากให้เป็น No One Else ละกัน เพราะว่าด้วยความรักกันของผมกับพี่นัตตี้ด้วยอย่างพี่กุ๊กกับพี่ใหม่ก็เมตตาผมมาตลอดเวลาในการทำบทเพลงแล้วคดีฆาตกรรมก็สุดยอด ก็เป็น2เบอร์แล้วณนนท์เนี่ยก็รู้จักกับผมมานานนานพอสมควรแล้ว แล้วก็ผมคิดว่าถ้าเหมือนวันที่ผมเคยไปเป็น guest คอนเสิร์ตของวงนูโวผมกลับบ้านมาแล้วผมรู้สึกว่า ผมนอนไม่หลับเฮ้ยวงที่เราติดตามมาตั้งแต่เราเด็กๆวงที่เราชอบแล้วเขาโทรมาชวนไปเป็น guest อะแล้วผมก็เอากีตาร์ตัวหนึ่งที่ผมเคยซื้อตามพี่โจพี่ก้องอะไปให้เขาเซ็นบนเวทีผมคิดว่าโอเคถ้ามีคอนเสิร์ตใหญ่คอนเสิร์ตเดี่ยวของตัวเองอีกครั้งหนึ่งเนี่ย คนที่ผมจะไม่ชวนไม่ได้เลยคือน้องชายคนนี้ณนนท์กรภัทรเขาจะได้ปลดล็อก achievement บางอย่างของเขาว่าแบบ โอเควันหนึ่งพี่ชายที่เขาชอบนักร้องที่เขาชอบเพลงไหนก็ไม่รู้ที่เขาชอบผมเชิญเขามาเป็น guest อยากให้มันเป็นวันที่ดีของน้องด้วยให้น้องได้เติมพลังบางอย่างแล้วก็เติบโตไปอย่างแบบ เป็นศิลปินเป็นคนที่ มอบพลังงานบวกให้คนอื่นได้ต่อ นะครับซาร่าซาโลล่าอันนี้เนี่ยทางพวกเราก็หารือกันเยอะว่าแบบอยากได้ guest ผู้หญิงสักคนหนึ่งนะเราก็แบบไอ้ส่วนหนึ่งก็ไม่รู้จักใครแต่ว่า ถ้าเท่าที่ฟังกันมาฟังเพลงมาตั้งแต่ปี 2022 23 24เนี่ย ผมว่าเสียงที่เข้าหูผมที่สุดโทนที่ยอดเยี่ยมที่สุดเลยผมอยากร้องเพลงด้วยมากๆเลย ก็คือซาร่าแล้วซาร่าก็เคยมาไลฟ์ด้วยกันในมีเพื่อนเมื่อพร้อมไลฟ์แล้วผมก็แบบอ๋อของจริง ไม่ผิดหวังเลยแบบนี่คือของจริงก็เลยลองชวนดูนะครับสรุปซาร่าก็ตอบรับ ขอบคุณมากที่มานะครับสองคนที่จะไม่ชวนไม่ได้เลยอะจริงๆแล้วว่าผมรู้สึกว่ามันการทำคอนเสิร์ตนะมันไม่ใช่แค่เอาเพลงมาร้อยเรียงกันแล้วก็เล่นให้มันเป็นแบบยาวๆ 3-4 ชั่วโมงอะไรมันคงไม่ใช่อย่างนั้นพี่โอ๊ตกับพี่ป๊อปอันเนี้ยจริงๆคิวเขาไม่ได้หรอกแต่เขาก็แบบเฉียดเบียดมาให้อะนี่คือซูเปอร์เพื่อนซูเปอร์พี่เหมือนกันครับซึ่งตอบรับแล้วก็จะมาผมถือว่ามาช่วยมาสนุกมาอะไรกันก็ตามนะแต่ว่าพอเขามาผมก็รู้สึกว่าโอเคโซนของความปลอดภัยผมมีทุกอย่างแล้วผมมีแขกรับเชิญที่ยอดเยี่ยมผมมีทีมงานที่ยอดเยี่ยมก็เลยรู้สึกว่าอย่างที่บอกไงว่ามันไม่ได้ตื่นเต้นในแบบนั้นน่ะมันกลายเป็นว่าเราอยากเล่นแล้วความซุกซนของผมแล้วกันเอาคำนี้แล้วกันทุกครั้งที่มีคอนเสิร์ตบางคนก็อยากจะแบบ มีชุดใหม่มีไมค์ใหม่มีอะไรก็ตามแต่ผมอะบังเอิญไปรูดเจอนี่เว้ยกีตาร์ยี่ห้อที่เราใช้มาตลอดตั้งแต่เด็กแล้วมันออกรุ่นแบบปี 2024 Limited Edition ชื่อว่า Solar System Edition Limited Edition แล้วมันเราก็ชอบอยู่แล้วไงมันแบบมีระบบสุริยะจักรวาลมีดาวดวงดาวดาวเทียมอะไรก็ตาม ก็เลยไปจัดมาเลย สวัสดีครับ สวัสดีครับ สาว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  โอ้ เฮ้ยสวยนะเนี่ยเป็นเล่นไป
มันเป็น ระบบสุริยะค่ะ
ระบบสุริยะนะครับ มันน่าโดนนะเนี่ย มันโดนตั้งแต่นี่แล้วฮะ Solar System Limited Edition แล้วเรียบร้อยเสร็จโจรเจอน้องดาน้องจูไปไม่เคยพลาด
ซื้อเยอะมากจนเกรงใจเลยเนี่ย
เสร็จโจร ซื้อจนคนขายเขินมีที่ไหน มีที่นี่แหละครับ
ขอบคุณมากเลย
ดูแลกันมาตั้งแต่ปี 2 นะครับ
อุดหนุนตั้งแต่กี่ปีแล้วเนี่ยทุกปีเลยอ่ะ
บอกว่าตัวนี้สวยจริงตัวนี้จำเป็นจริงๆนะครับ Solar System Limited Edition ก็ไปจัดมาเรียบร้อยนะครับแล้วก็มีหลายคนถามถึงเยอะมากนอกจาก ตัวอัลบั้ม Long Time No Song อัลบั้มเต็มนะครับซึ่งก็น่าจะมีขายทันทีในวันคอนเสิร์ตแหละเพราะว่าไม่น่ามีปัญหาอะไรในการผลิตที่จะไม่ทันนะแต่ถ้าไม่ทันจริงๆก็อาจจะต้อง pre อะไรบางอย่างแต่ก็ไม่น่ามีปัญหาสิ่งที่ผมต้องทำหลังจากที่ผมอัดคลิปนี้เสร็จคือผมต้องเขียนคำนำเขาเรียกว่าอะไรไม่รู้ว่าครูทอมก็ตามมาไส้ในมันเสร็จแล้วขาดตัว intro มัน ก็ต้อง ส่งให้หนังสือชาธนกฤตนะครับมีให้คุณจับจองได้ผมเล่าเรื่องหลายอย่างที่เกิดขึ้นในชีวิตผมตั้งแต่เด็กเด็กหนุ่มวัยรุ่นวัยทำงานวัยปัจจุบันจนถึงวันที่ผมรู้สึกว่าถ้าเราต้องใช้หนังสือเล่มนี้ใน ในวัยชราของเราเนี่ยคืออะไรบ้างก็เกิดขึ้นในหนังสือชาธนกฤตนะครับอันนี้ก็ไปจับจองได้ อีกหนึ่งอย่างก็คือตัว designer toy ที่ผมบอกก็คืออันเนี้ย ยังไม่ได้ให้ใครเห็นที่ไหนเลยนะครับ เรายังทำตัว prototype กันซึ่งก็พัฒนากันมาจนถึงวันนี้วันที่ใกล้ถึงคอนเสิร์ตแล้วอันนี้ผมต้องขอบคุณอีกเหมือนกันนะครับเราร่วมทำกับพี่วัดนะครับก็จะเป็นของ FMC เป็น Funny Model Club โอ้โหหารือกันเยอะมากเพราะว่า จะเป็นยังไงดีนะจะยังไงดีนะซึ่งผมก็ต้องแบบค่อยๆอธิบายให้ฟังแหละว่าโอเคมันช่วงนี้เรื่อง toy เรื่องโมเดลอะไรมันมีออกมาเยอะผมก็อยากมี ให้คนดูคนฟังที่แบบติดตามกันมานานเอาไว้ตั้งไว้ที่บ้านหรือว่าตั้งไว้ที่โต๊ะทำงานแล้วแบบได้อมยิ้มกันคือมันอาจจะไม่ได้เป็นโมเดลที่แบบเท่เกรียกแบบไอรอนแมนอะไรเงี้ยผมอยากให้แบบดูแล้วแบบทุกครั้งที่คุณเหนื่อยคุณดูอันนี้แล้วคุณแบบได้อมยิ้มแล้วก็นึกถึง Long Time No Con Long Time No Song ได้นะครับก็ต้องเดินทางไปที่นู่นเลยไปบ้านพี่วัดที่ต่างจังหวัดอ่างทอง ไงลูก มีสองเวก็คือว่าโอเคเราติดเกาะแล้วผมเข้าลุงลังหนวดเอาลุงลังเสื้อผ้าเริ่มเหลือน้อยชิ้น ผมกำลังมีแค่ลังเลว่ามันจะแบบผอมเกร็งหรือว่าไปแบบ
โอ้ยผอมไม่สนุก
ไม่หนุกใช่ไหมครับ ผอมไม่หนุกนะดูแบบ
คือ
ดูห่วยๆแบบ
อย่างว่าเราก็มีความสุขกับการที่
ก็ยังหาอะไรกินบนนั้นได้อยู่
ที่จริงเดี๋ยวเนี่ยคือมันสามารถ add เพิ่มได้คือจะมีกล้วยมีมะพร้าว
ไอตัววันนั้นที่เราดูสเก็ตแรกอะนะครับที่เป็น วิลสันหัวพี่ป๊อปนะครับอันนั้นผมว่าควรมี
ชอบไหมชอบ
ชอบมากแล้วก็อีกอันนึงถ้าเป็นไปได้ผมอยากให้เติม
ชอบเดี๋ยวมาจัดการ
element บางอย่างที่เป็นไอโอ๊ต
อ๋อ
พอสมมติพี่ป๊อปเป็นไอก้อนนี่แหละ
อ่าอ่า
ไอโอ๊ตเป็นอะไรได้บ้าง
สักอย่างหนึ่งได้บ้างใช่ไหมอ่าได้เลยไม่มีปัญหา
ครับเพราะถ้าสองคนนี้อยู่ในเนี่ยว่า character มันชัดพอเรา
พี่ เอาจริงพี่ก็เก่งนะ
พัฒนาไปเรื่อยๆแล้วผมรู้สึกว่าเฮ้ยควรมีเก็บไว้นะครับควรมีเก็บไว้แล้วก็จะพยายามทำ payment ให้มันมีแบบ 0% 4 เดือนอะไรอย่างนี้ได้จะได้ไม่หนักหนาจนเกินไปแบ่งจ่ายได้นะครับอันนี้เป็นคร่าวๆนะครับจากผมซึ่งก็เป็นเดือนที่หนักหนาแล้วก็จากที่เราทำ 2024 มาตั้งแต่ต้นปีก็จะเห็นแล้วว่ากิจกรรมที่เพิ่มมาตั้งแต่ไปออกกำลังกายเพิ่มเติมพิลาทิสบ้างไปออกกำลังกายกับโค้ชนัททิวบ้างซึ่งตอนนี้นัททิวก็ยังไม่อยู่นะนัททิวก็ยังไปประกวดอยู่ที่เกาหลีก็ยังคิดถึงโค้ชอยู่แวะไปเป็นพระมาเกือบเดือนทุกอย่างนะครับเพื่อนำชุดความรู้ความเข้าใจทั้งหมดเอามาระเบิดพลังในคอนเสิร์ต Long Time No Con ครั้งนี้ คราวนี้เนี่ยผมก็เลยอยากจะฝากทุกคนช่วยเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับใครที่ซื้อบัตรแล้วแล้วก็ใครที่มีบัตรตั้งแต่แรกที่แบบวันแรกที่เปิดนะครับขอบคุณจริงจริงๆคำว่า sold out อ่ะมันไม่ได้มีความหมายอะไรกับผมเท่าไหร่หรอกนะแค่ผมได้เจอพวกคุณทุกคนที่ตั้งใจซื้อบัตรในวันนั้นเนี่ยผมก็ดีใจที่สุดแล้วเอาเป็นว่าถ้าดูวิดีโอนี้อยู่นะครับเจอกันในวันคอนเสิร์ตแล้วก็ถ้าเกิดได้ดูวิดีโอนี้ก่อนคอนเสิร์ต ช่วยส่งพลังงานทุกคนถ้ามีพลังงานเหลือจากการทำงานจากการเรียน ชี้นิ้วขึ้นฟ้าให้ผมสักวันละวิสองวิก็พอนะครับส่งพลังงานมาที่ห้องซ้อมดนตรีให้ผมด้วย แล้วเจอกันเราจะสนุกสนานกันอย่างเต็มที่ที่ Long Time No Con แน่นอนนะครับอีกเรื่องนึงแถมให้กำลังผลิตอยู่นะครับที่บางคนซื้อแล้วเห็นในตาราง Benefit นะครับจะเป็น เหรียญเรียกเป็นเหมือนพระอารมณ์พระ เป็นเหรียญพิเศษที่เป็นเพื่อนรักอีกคนหนึ่งที่ ออกแบบแล้วก็แนะนำโรงงานผลิตอะไรให้หมดเลยนะครับนั่นคือเหรียญหลวงพี่ว่านรุ่นปังห้ามเยี่ยมนะครับเป็นพระ introvert วันไหนถ้าคุณอยากทำงานมีสมาธิคุณเอาตรงเนี้ยตั้งไว้เลยจะไม่มีใครมากวนคุณนะครับเป็นรุ่นคนเฮงรวยนะครับคนเฮงรวยทั้งเฮงทั้งรวยถ้าคุณติดตัวไว้น่าจะ work นะครับแต่มีจำนวนจำกัดนะครับเฉพาะบัตรที่ซื้อไว้แล้วก็ไม่ได้มีให้ทุกคนนะครับเพราะว่าตัวค่าผลิตค่อนข้างแพงเหมือนกันแต่ต้องขอบคุณฮ่องเต้ด้วยนะครับที่ทำ แบบทำอะไรมาให้แล้วก็แนะนำด้วยนะครับโอเคคนดู 2024 คืนนี้ผมอาจจะต้องลาจริงๆเพราะว่านี่คือกำลังจะข้ามเที่ยงคืนแล้วพรุ่งนี้ผมต้องซ้อมดนตรีอย่างรุนแรงมากอาจจะมีภาพบรรยากาศเล็กๆน้อยๆของห้องซ้อม Day 1 ให้คุณได้ดูนะครับแล้วก็เจอกันวันคอนเสิร์ตแล้วก็ 2024 เทปถัดไปผมจะมาพูดถึงเรื่อง 10 เพลงที่เกิดขึ้นทั้งหมดในอัลบั้มว่าเกิดอะไรขึ้นบ้างทำงานยังไงบ้างเหนื่อยยังไงบ้างเละยังไงบ้างแก้ยังไงบ้างนะครับโอเคครับขอบคุณมากๆนะครับไปนอนพร้อมๆกันแล้วก็ขอให้ 2024 ของคุณในช่วงครึ่งปีหลัง เป็น 2024 ที่ยอดเยี่ยมขอให้มีวันที่ดีมากกว่าวันที่ไม่ดีเช่นเดิมเหมือนตอนเปิดปีนะครับว่ากัน Good night bye bye ก่อน สวัสดีครับแข้งสวัสดีครับสวัสดีครับ Ready ready ครับ